นะครับรอยพระพุทธบาทจำลองตักบาตรพระประจำวันด้านหน้าออกมาเลี้ยวขวาสักนิดหนึ่งนะอย่ากลับมาสักนิดหนึ่งนะครับท่านที่ยังไม่ได้ทำบุญ สร้างเตาเผาศพเชิญมาทางนี้จ้ะนะครับขอเชิญทางนี้เลยขอแนะนำบุญทางนี้เป็นบุญสุดท้ายนะครับเป็นบุญสุดท้ายที่เรานี้อยากให้ท่านได้ทำอยากให้ท่านได้สร้างเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นตลอดไปนะเพราะมันจะอยู่คู่กับเราอีก 3-40 ปีหรืออีก50 ปีก็เป็นไปได้นะถ้าทุนครั้งนี้เราหนาเราก็จะสร้างให้มันแข็งแรงนะแต่ถ้าทุนมันบางนะทุนมันบางเราก็อาจจะสร้างได้แข็งแรงมากได้ไม่เพียงพอแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงและน้ำเงินของทุกท่านที่สละมาให้นะครับเอาสักคนละ20 บาทพอนะญาติโยมทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายได้สร้างเตาเผาศพหรือยังลูกเอ้ยถ้ายังก็เชิญนะขอแนะนำให้ช่วยกันคนละนิดละหน่อยนะมีไม่ถึง120 บาทสัก5คนร่วมจิตร่วมใจกันนะครับ5คนนี่ก็ทำได้นะคนละ2 บาท10 บาทก็ทำได้นะครับ คนละ2 บาทนะหรือจะเอาสัก20 บาท5คนก็ทำได้นะครับเราร่วมกันไม่ต้องจำเป็นจำกัดว่าจะต้องทำกันทุกคนนะการทำบุญเราไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องทำคนละเท่านั้นใส่คนละเท่านี้นะครับเราไม่บังคับกันนะพ่อจ๋าแม่จ๋า คุณลูกคุณหลานคุณหนูหนูน้องๆนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับได้สร้างเตาเผาศพหรือยังเอ่ยถ้ายังเดี๋ยวขอเชิญเลยนะคุณพี่นะคุณลูกนะ คุณน้องๆคุณหลานๆนะครับ ตอนนี้คุณแม่บุญธรรมผมก็มาทำบุญกับวัดสัมพันธ์อีกแล้วนะครับเจอกันประจำครับคนนี้เจอกันประจำนะผมก็รักและเคารพเหมือนกับแม่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้มาในเสื้อลายดอกนะ หน้าขาวทองเป็นหยอกใหญ่เนี่ย จะมาชมน้องไนท์เนี่ยแน่ๆเลย <laughs> บอกวันนี้จะมาชมลิเกน้องไนท์ซะหน่อยเชิญครับเป็นลิเกกำลังมาแรงตอนนี้ คู่แข่งก็หลายคณะตอนนี้ลิเกดังๆหลายคณะเลยทีเดียวนะครับต่างสร้างชื่อสร้างเสียงกันนะครับใครมีดีอะไรก็เอามาครับอย่าเอาไปเก็บเอาไว้เอามาอวดเอามาโชว์ทำเลยแม่อันนี้สร้างเตานะแม่นะ สร้างเตาสร้างเตาเผาศพ สร้างเตาเผาศพเห็นไหมที่มันพังอยู่นะ นะแม่เห็นไหมครับ ไม่เห็น <laughs> กำลังหาตังค์อยู่ <laughs> เนี่ย หาทำยากครับคุณแม่ยังบอกเลยว่าหาทำยากได้ทำบุญสร้างเตาเผาศพหรือยังครับอ๋อโออนุโมทนาสาธุนะครับใครยังไม่ได้ทำขอเชิญเลยนะครับหาทำได้ยากนะเตาเผาศพอันนี้นะครับคุณแม่ได้ทำบุญอีก20 บาทอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ100 บาทนะครับโอ้ยพูดผิด โอ้พูดผิดคุณแม่ขอโทษทีเนี่ยเป็นถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหม <laughs> ก็ไม่รู้จะแย่ใครเนาะไม่รู้จะหยอกใครก็ต้องหยอกนะหยอกแม่บุญธรรมนี่แหละ <laughs> รีบแย้งเลยบอกว่า100บอก20 บาทไม่ได้ <laughs> อ่ะมาอีกแล้วนะมาอีก100 บาทนะครับลูกหลานนะลูกหลานมาอีกแล้วทำบุญสร้างเตาหรือยังครับถ้าอยากก็ขอสัก20 บาทนะลูกนะน้องนะ ทำแล้วอนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุ ถ้ายังไม่ได้ทำก็เรียนเชิญนะครับยังไม่ได้ทำขอเรียนเชิญสร้างเตาเผาศพให้กับทางวัดสัมพันธ์ครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองเชิญทางนี้นะครับเดินตรงมาทางนี้จะสร้างเตาเผาศพก็ทางนี้นะครับ ต้องการสร้างอะไรลูกเตาเผาศพอีก20 บาทครับไอ้หนูใส่เลยลูกไอ้หนูใส่เลย ใส่ถึงไหมครับถึงไหมครับ ระวังตู้จะคว่ำลงมาโอเค เก่งมากลูกเก่งมากระวังสตังค์ที่กระเป๋ากางเกงจะหล่นด้วยนะครับ เชิญครับยังไม่ได้ทำสร้างเตาเผาศพเชิญเลยนะครับสักคนละ20 บาทก็พอไม่ต้องมากต้องมายนะครับ ไม่ต้องมากต้องมายเอากันแค่พอมาพอไปเอากันแค่พอกำลังไหวเงินทองหายากครับปีนี้บัดดีค่ะคุณอา <laughs> วันนี้มาในส้มแดงนะ เชิญครับ